สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวราศีมีนนะคะ ประจำเดือนมกราคม 2568 ค่ะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวราศีมีนก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็น3ถ้วยค่ะ The Hanged Man เนาะ2เหรียญ Page of Wands ค่ะ 6ดาบ Strength Queen of Pentacles 8ถ้วยค่ะ The Hierophant เนาะแล้วก็ King of Wands ค่ะ โอเคค่ะสำหรับพลังงานของชาวราศีมีนนะคะ ต้องบอกเลยว่าในความรักความสัมพันธ์เนี้ยคุณค่อนข้างจะ happy ending มากค่ะ คุณเจอเขาคนนี้รู้สึกว่าเป็นคนที่ใช่ที่สุด เป็นคนที่ตรงสเปค เป็นคนที่ตรง type ที่สุดค่ะ อยากจะ เริ่มต้นความสัมพันธ์แบบจริงจังกับเขาเนาะค่ะในความรักในความสัมพันธ์ครั้งนี้ถามว่าราบรื่นไหม ก็ไม่ได้ราบรื่น 100% เนาะคุณ ชาวราศีมีนค่ะ คุณมีพลังงานที่จะต้องพบต้องเจอกับปัญหาอุปสรรค ระหว่างคุณกับคนรักที่เป็นเรื่องราวที่ขัดอกขัดใจกัน หรือเป็นเรื่องราวที่ทำให้คุณกับเขามีการ ยุติความสัมพันธ์ มีการ เขาเรียกอะไรมันห่างกันสักพักนึงเหมือนถอยคนละก้าวค่ะ เพื่อมาตั้งหลักแล้วก็ทบทวนตัวเองนะว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับความสัมพันธ์นะคะเหมือนกับว่าเขาอาจจะมีเรื่องมีประเด็นที่ทำให้ชาวราศีมีนรู้สึกผิดหวังรู้สึกนอยอะค่ะ แล้วมันก็เหมือนกับห่างๆเงียบๆกันไปเนาะเป็นการตัดสินใจที่อาจจะอยากที่จะ จบความสัมพันธ์เนาะแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ มัน มีการเคลียร์ใจมีการกลับมาคุยกันใหม่ กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ หรือในหลายๆคู่ค่ะ ก่อนหน้านี้เนาะอาจจะเป็น คู่ระหว่างคุณกับเขาเป็นรักเก่า return นะคะก็เป็นไปได้เช่นกันนะค่ะ ก็เหมือนกับผ่านเรื่องราวผ่านอุปสรรคกันมา แล้วก็ณตอนนี้เวลานี้มีการเคลียร์ใจมีการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันต่อเนาะมันเหมือนกับว่า ยิ่งกลับมาคบยิ่งกลับมาคุยหรือว่ายิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์กันมา แล้วมันทำให้ตัวคุณเองรู้สึกผูกพันกับเขามากขึ้น หรือว่า รู้สึกว่า ยิ่งนานวันจะยิ่งผูกพันยิ่งรู้สึกรักเขามากขึ้นนะคะในตรงนี้บอกเลยนะคะว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ดูแล take care ไม่เก่งอะแต่ว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่คุณอยู่ด้วยแล้วคุณรู้สึกอบอุ่นใจอะค่ะเขาก็เป็น safe zone ของคุณนะณตอนนี้เวลาเนี้ยคุณ มีใจให้กับเขามากๆ แล้วก็มั่นใจด้วยว่าใจ เหมือนกับว่าคุณรักเขาด้วยใจอะค่ะในตรงเนี้ย ด้วยพลังงานแล้วเนาะคู่ของคุณก็เป็นคู่ที่เขาเรียกอะไรบุญทำกรรมแต่งอะค่ะเหมือนกับว่า คุณกับเขาในการพบกันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะเป็นเรื่องของ บุญเก่ากรรมเก่าที่ทำร่วมกันมาค่ะทำให้คุณกับเขาได้พบได้เจอกันณตอนนี้เวลานี้ตัดสินใจที่จะ คบกันอย่างจริงจังค่ะไม่อยากคบแบบเล่นๆไม่อยากคุยแบบเล่นๆค่ะ อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์อยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้แบบ มีจุดหมายมีเป้าหมายอะค่ะณตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มรู้ใจตัวเองแล้วแล้วก็ มั่นใจแล้วที่จะคบกันต่อกับเขาคนนี้ค่ะ โอเคค่ะเรามาดูพลังงานของเขากันนะคะ ค่ะไพ่ใบแรก King of Wands ค่ะ8เหรียญนะคะ Justice 4ดาบค่ะ9เหรียญค่ะ10เหรียญค่ะ Queen of Cup 4ถ้วยนะคะ6เหรียญ แล้วก็ Page of Wands ค่ะ โอเคค่ะสำหรับพลังงานของเขาเนาะก็ขึ้นต้นมาด้วยนะตอนนี้เวลาเนี้ยเขารู้สึกจริงจังกับความสัมพันธ์ค่ะอยากที่จะคบแบบจริงจังอยากที่จะปรับตัวอยากที่จะใช้เวลาที่จะศึกษาเรียนรู้ดูใจกับชาวราศีมีนเนาะณตอนนี้เวลานี้ตัดสินใจที่จริงจังกับความสัมพันธ์ค่ะก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องราวอาจจะมีประเด็นกันมาแล้วก็เหมือนกับ มีการทบทวนความสัมพันธ์มีการ ถามใจตัวเองแล้วเนาะตกตะกอนความคิดเองแล้วค่ะว่าในความสัมพันธ์นี้จะไปต่อแบบจริงจังไหมคำตอบก็คือเขาจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้แบบจริงจังเนาะแต่ก็เหมือนกับว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณกับเขาอาจจะไม่ค่อยดูแล take care กันเท่าไหร่หรือว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่าไหร่อะค่ะในตรงนี้มันก็เลยเหมือนกับ อาจจะมีความไม่มั่นใจมีความหวั่นใจอยู่ลึกๆเนาะแล้วก็เป็นเวลาที่ เขาอาจจะอยู่ในช่วงเวลาสร้างเนื้อสร้างตัวเก็บเงินเก็บทองอะค่ะในตรงนี้มันก็อาจจะทำให้เวลาที่จะเจอกันน้อยลงนะในระหว่างคู่ของคุณนะคะ ก็ถือว่า ความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นกันมาเริ่มต้นจากความแบบไม่ค่อยมั่นใจไม่ค่อยแน่ใจอะค่ะค่อยๆเรียนรู้กันมาค่อยๆปรับกันมาจนถึงขั้นที่ รู้ใจตัวเองแล้วแล้วก็ เขาเรียกมั่นใจแล้วที่จะคบกันแบบจริงจังอะค่ะระหว่างชาวราศีมีนกับเขานะในตรงนี้ค่ะเขาก็เปิดโอกาสให้กับตัวเองเปิดโอกาสให้กับชาวราศีมีนเนาะที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้แบบจริงจังอะค่ะ Page of Wands มาปิดท้ายเนาะยิ่งนานวันเขายิ่งรู้สึกผูกพันกับคุณมากขึ้นมากขึ้นนะคะความรู้สึกที่เขามีให้คุณนะคะจากอาจจะแค่ปิ๊งอาจจะแค่ชอบนะณตอนนี้บอกเลยว่าเขามีใจให้กับคุณแล้วค่ะค่ะเรามาดูกันนะคะว่าเขารักเขามีใจให้กับคุณไหมเอ่ย The Star นะคะ 8 ดาบค่ะ 8 ถ้วยค่ะ เขาก็มีใจให้กับคุณแล้วเนาะ ณ ตอนนี้เวลานี้คุณมีเสน่ห์มากๆสำหรับเขาค่ะ ต้องบอกเลยว่าเขาก็กลัวค่ะ กลัวที่จะผิดหวัง กลัวที่จะเสียใจกับความสัมพันธ์นี้เช่นกันนะ The Tower ค่ะ 7 ไม้ เขาก็กลัวว่า มันมีอารมณ์แบบแอบหึงแอบหวงอยู่อะค่ะ ในตรงนี้นะ The Lover ค่ะ ก็ต้องบอกเลยว่าแรกๆอาจจะดูนิ่งๆนะ แต่ตอนนี้บอกเลยว่า หลงรักชาวราศีมีนแล้วค่ะ Wheel of Fortune 10 ดาบ แล้วก็ The Hierophant รู้สึกผูกพันค่ะ รู้สึกรัก รู้สึกผูกพัน แล้วก็วันเวลาที่ผ่านมาหรือว่า จากที่ เรียนรู้ดูใจกันมาค่ะ เขามั่นใจตัวเองแล้วเนาะว่าจะไปต่อความสัมพันธ์นี้แบบจริงจังค่ะ เขามีใจให้กับชาวราศีมีนแล้วนะคะ โอเคค่ะ คู่ที่โกรธกันมีปัญหามาก่อนหน้านี้ จะปรับกันได้ไหมเอ่ย จะเคลียร์กันได้ไหมเอ่ย10 ไม้ค่ะ ก็เหน็ดเหนื่อยเนาะ ในคู่ที่มีปัญหามีประเด็นมันเหมือนเป็นปัญหาเดิมๆ เรื่องเดิมๆอะค่ะ King of Swords The Devil เนาะ มีการตัดสินใจนะคะในตรงนี้ The High Priestess ค่ะ ปัญหาที่เกิดขึ้นมันมาจากความไม่มั่นใจจากความรู้สึกที่ กังวลใจกลัวว่าเขาจะแอบมีใครหรือเปล่า แอบคุยกับใครหรือเปล่า หรือว่ามีคนเข้ามาวุ่นวายกับเขาหรือเปล่าคะ Nine of Wands เนาะ The Hermit ค่ะ Strength 2 ถ้วย แต่ก็ยังไงเราก็รักเขาละค่ะ Temperance ก็เลือกที่จะให้อภัยเนาะ เลือกที่จะ return คืนดี เลือกที่จะปรับตัวปรับความสัมพันธ์กันมากกว่าค่ะในตรงนี้เนาะ ก็ถือว่ากุ้มอกกุ้มใจค่ะ ในคู่ที่โกรธกันมีปัญหากันเนาะ ก็กลัวค่ะ กลัวว่า จะไม่ได้ดีกัน กลัวว่าจะโกรธกันไปแบบจริงจังเนาะ แต่ก็บอกเลยค่ะว่าสุดท้ายแล้วได้เคลียร์ใจ สุดท้ายแล้ว ได้กลับมาคุยกันใหม่ กลับมาปรับความเข้าใจกันได้ค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ The Emperor 8 ไม้นะคะ 4 ถ้วย 2 ดาบค่ะ 6 เหรียญ The Hermit 9 เหรียญค่ะ Eight of Pentacles 2 ถ้วยนะคะ และ 6 ถ้วย โอเคค่ะ สำหรับแนวโน้มความสัมพันธ์คู่ของชาวราศีมีนนะคะ ก็บอกเลยว่ายังไงแล้วมั่นคงในความสัมพันธ์นี้เนาะ ก็ตัดสินใจค่ะที่จะจริงจังชัดเจนกับความสัมพันธ์ แนวโน้มค่ะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันต่อแบบยาวๆเนาะ ถือว่าความสัมพันธ์ราบรื่นขึ้นนะคะ อาจจะมีบางอย่าง อาจจะมีบางเรื่องที่อาจจะยัง คุณข้องหมองใจอยู่ แต่มันเหมือนกับว่าชาวมีนก็เก็บมันไว้ในใจอะค่ะไม่อยากพูดไม่อยากที่จะ ทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวไม่อยากทำให้ เขาเรียกบรรยากาศความสัมพันธ์มัน แย่ๆเนาะไม่อยากทำให้มันแย่ลงอะค่ะก็ถือว่าณตอนนี้เวลานี้เขาดีเขาโอเคกับคุณคุณก็โอเคแล้วค่ะในตรงนี้พร้อมที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้แบบจริงจังเนาะก็มีการเลือกที่จะปรับตัวมีการเลือกที่จะให้โอกาสกันนะคะหรือว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณกับเขาปรับตัวเข้าหากันได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็เหมือน มีอะไรก็คอย take care ดูแลกันนะคะในตรงเนี้ยแต่ The Hermit ขึ้นมาเนาะก็บอกเลยค่ะว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ เอาใจไม่เก่งหรือว่าเป็นคนที่ดูนิ่งๆอะค่ะดูไม่หวานแหววไม่โรแมนติกนะแต่ตรงนี้ก็อาจจะแบบทำให้ชาวมีนอาจจะแบบมีความรู้สึกน้อยๆหน่อยเนอะเพราะว่าต้องการให้เขา take care ดูแลค่ะ ก็บอกเลยว่าด้วยตัวตนของเขาแล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกด้านความรักนะคะ ความสัมพันธ์อาจจะไม่หวานแหววไม่โรแมนติกนะแต่ว่ามันมีสัญญาณของความมั่นคงแล้วก็เขาเรียกไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์กันแบบจริงจังค่ะ ก็ณตอนนี้ถ้าเป็นเรื่องของแนวโน้มความสัมพันธ์คุณก็อาจจะเจอกับช่วงเวลาที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะแต่ก็ถือว่า เขาเรียกอะไรมันเป็น อาจจะเหมือนต่างคนต่างทำงานงานยุ่งงานเยอะค่ะแล้วทำให้ไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะแต่ก็ถามว่ารักไหมรักนะมั่นคงไหมมั่นคงค่ะ Eight of Pentacles ขึ้นมานะ2ถ้วยเข้ามาแล้วก็6ถ้วยมาปิดท้ายถือว่าเป็นพลังงานบวกมากๆค่ะระหว่างคู่ของคุณคู่ของชาวราศีมีนเนาะ การที่จะ เขาเรียกแนวโน้มความสัมพันธ์มีการปรับตัวเข้าหากันแล้วก็ มันเหมือนกับว่า เรียนรู้กันมากขึ้น รู้ใจกันมากขึ้นนะคะยิ่งทำให้คุณกับเขารักกันมากขึ้นนะในตรงนี้ ไม่เขาเรียกอะไรไม่ว่ามีอุปสรรคปัญหาใดๆเข้ามาก็ถือว่าเป็นเรื่องจิบๆแล้วค่ะเพราะยังไงแล้วความสัมพันธ์มั่นคงนะแล้วก็เลือกที่จะ ให้โอกาสกันเลือกที่จะให้อภัยกันในเรื่องเล็กๆน้อยๆค่ะก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาดีๆของชาวราศีมีนนะคะ อนาคตความสัมพันธ์เป็นพลังงานบวกเนาะ happy ending ค่ะในตรงนี้ โอเคค่ะสำหรับปีใหม่นี้มิกะก็ขออวยพรให้ชาวราศีมีนนะคะสมหวังในความรักนะคะแล้วขอให้อุปสรรคปัญหาต่างๆหมดไปเนาะและกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ